สิบสี่ นะฉะนั้นตรงนี้ตั้งแต่ จักขุ จนมาถึงกายะนี่ก็คือ ทวิสิบนั่นเอง นะจักขุโสตะคานะชิวหากายะอย่างละสองรวมแล้วทั้งหมดนี้สิบ สิบนี้เขาจะอยู่ที่ที่เดียวกัน
ทวิ
อ่าอยู่ระหว่างที่เดียวกัน
ปัญจ
นะอยู่ระหว่างที่เดียวกันแต่ว่าเขามาเขาก็มาได้แค่ทีละหนึ่งเหมือนกันนะจักขุก็มาได้แค่หนึ่งแต่มันก็อยู่ในที่ที่เดียวกันนี่แหละ นะอยู่ระหว่างไอ้สองตัวนี้เหมือนกันไม่อยู่สามารถอยู่ที่อื่นได้เลยจึงมีฐานเดียวกัน เขาจึงเอาพวกนี้รวมเป็นฐานเดียวกันนั่นเองเขาจึงเรียกว่าปัญจวิญญาณฐาน
วิญญาณฐาน
เนี่ยเพราะว่าอยู่ที่เดียวกันอาศัยสิ่งเดียวกันเกิดนั่นเอง เขาเรียกรวมกันเรียกว่าตรงนี้เป็นอันดับที่สี่ เรียกว่า ปัญจแปลว่าห้า วิญญาณก็คือจิตที่เป็นวิญญาณนั่นเอง เนี่ยปัญจวิญญาณฐานนะก็คือจักขุโสตะคานะชิวหากายะอยู่ระหว่างจิตดวงเดียวกันที่เดียวกันนะให้เห็นตรงนี้ชัดเจนขึ้นว่าเนี่ยจักขุก็อยู่ตรงนี้โสตะก็อยู่ตรงนี้คานะก็อยู่ตรงนี้ชิวหาก็อยู่ตรงนี้กายะก็อยู่ตรงนี้ซึ่งอยู่ระหว่างปัญจทวาราวชนจิตหนึ่งกับสัมปติชนะจิตสองไม่เกินนี้อยู่แค่นี้ นี่แหละเขาจึงรวมกันได้เป็นฐานฐานเดียว ส่วนที่เหลือยังอยู่ที่ที่อื่นสัมปติ ก็เป็นลำดับที่ห้า สามป ติชนะฐาน ต่อไปที่หก ก็เป็น สันติ ละนฐาน ต่อไปลำดับที่เจ็ด โวทัพนฐาน
ทัพนฐาน
ลำดับที่แปดก็เป็น ชวนฐาน ลำดับที่เก้า ก็เป็นตถา
ทา รามนะ
รมณฐาน ลำดับที่สิบ ก็เป็น จุติ
จุติ
ฐาน คำว่าฐานแปลว่าสถานที่ที่ทำงานนั่นเอง มีทั้งหมดอยู่สิบฐานด้วยกันอันนี้โดย โดยฐานใหญ่ แต่บางอย่างบางฐานนี้เขาก็ยังมีไปอยู่ได้อีก เยอะแยะเลยไปอยู่หลายที่ นะไม่ใช่อยู่เฉพาะที่ที่นี้ที่เดียวแต่ว่าในทวีสิบนี้อยู่ได้ที่นี่ที่เดียว นะแต่ในส่วนตรงนี้ ในฐานพิสดาร ฐานพิสดาร มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าฐานด้วยกัน โดยในคำว่าปฏิสนธิฐานนี่ เขาจะไปอยู่ในระหว่างที่ที่เดียวเขามีแค่หนึ่ง ส่วนภวังค์นี้สามารถอยู่ได้หลายที่จะอยู่ระหว่างตรงนี้บ้างอยู่ตรงนั้นบ้างอยู่ตรงนี้บ้างอยู่หลายตำแหน่งมันสามารถเกิดจากจากของของหลายที่อันเขาจึงมีรวมหมดเลยเนี่ยทั้งหมดที่เขาหาแล้วได้ทั้งหมดหกฐานอยู่หกที่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำเลยซ้ำเราไม่นับเราหาแล้วที่ไม่ซ้ำได้ทั้งหมดหกที่ด้วยกันว่าเขาอยู่ระหว่างอะไรกับอะไรได้บ้าง หลายที่ด้วยกันรวมแล้วทั้งหมดหกที่ด้วยกัน ส่วนอาวัชนะเราก็หาไปแล้วได้สองฐาน อาวัชนะก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือว่าทำหน้าที่อาวัชนะทางปัญจทวาร เนี่ยตัวนี้ อยู่ระหว่างทวิสิบกับนี้ภวังค์อันนี้ก็ทำหน้าที่อาวัชนะอยู่ระหว่างภวังค์กับ ชาวนะต่างกันฉะนั้นเราเห็นได้แค่สองที่เท่านั้นเอง นะสองที่ตรงนี้จึงได้เลขสอง ส่วนปัญจ วิญญาณฐานนี้ก็คือตรงนี้ ไม่สามารถไปอยู่ที่อื่นได้เลยนอกจากที่นี้ที่เดียวจึงได้แค่หนึ่ง สัมปติก็คือตัวนี้อยู่ได้ระหว่างนี้กับนี้เท่านั้นไม่สามารถอยู่ที่อื่นได้จึงได้แค่หนึ่ง สันติ อยู่ระหว่างที่นี้กับที่นี้เท่านั้นไม่สามารถอยู่ที่อื่นได้ ได้แค่หนึ่งฐาน ส่วนโวทัพนะสามารถอยู่ได้ถึง สองฐานด้วยกัน นะหาแล้วสองฐานแต่ในนี้ยังไม่ได้แสดงก็คือวัฒนะตัวนี้อยู่ตรงนี้ฐานหนึ่งแล้วอีกฐานหนึ่งเราต้องไปหาอีก ตรงนี้เราเห็นแค่อยู่ฐานหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้จึงใส่ลงไปเลขสอง ส่วนชวนะ ชวนะฐานเนี่ย สามารถนี่คือชวนะอยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างนี้ชวนะอยู่ระหว่างนี้กับตัวนี้ ได้หนึ่งฐานชวนะอยู่ระหว่างตัวนี้อีกตอนนี้เราเห็นแค่สองฐานแต่รวมแล้วที่หาแล้วนี่ทั้งหมดได้หกฐานด้วยกัน นะส่วนตถารมณจิตเราจะเห็นได้ว่าอยู่ระหว่าง ชวนะกับภวังค์ อันนี้ซ้ำไม่เอายังมีอยู่อีกที่อื่นก็มีแต่เรายังไม่ได้แสดงเราจะแสดงไปอีกให้เห็นชัดเจนรวมแล้วตถานี้เขาจะได้ไม่เกินสองฐาน จุติจิต ตรงนี้ไม่มีภาพนี้ไม่มีเพราะเป็นภาพที่กำลังตาย นะเขาเรียกว่าจุติคือเคลื่อนจากภพเก่านั่นเอง นะ ฉะนั้นตรงนี้หาแล้วเนี่ยจะได้อยู่สามฐานด้วยกัน รวมทั้งหมดที่เป็นฐานพิสดารแล้วนี่ได้ทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าฐาน นะ หก นี่สิบ หกกับสี่เป็น สิบสองกับสามเป็น ห้าทั้งหมดเลยจึงได้ยี่สิบห้าฉะนั้นหนึ่งหกสองหนึ่งสามครั้งสองหกสองสามนี่คือเรียกว่าฐานพิสดาร ฉะนั้นเราจะเห็นว่านี่คือฐานพิสดารนะสถานที่ที่ อาศัยเกิดของจิตทั้งหลายอยู่มีอยู่แค่นี้ นะ จำนวนจิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิฐานก็ไม่ต่างกันกับปฏิสนธิจิตเลยใช้จิตจำนวนเท่ากันไม่ว่าจะปฏิสนธิฐานภวังคฐานหรือจุติฐานใช้จิตเท่ากันคือ สิบเก้าดวงคืออุเบกขาสันตินจิตสองมหาวิปากจิตแปดมหาคตะวิปากจิตเก้าเช่นเดียวกัน ส่วนภวังคฐานก็ใช้จิต จำนวนเท่ากันคือปัญจทวาราวชนจิตหนึ่งมโนทวาราวชนจิตสองดวงเท่ากัน อาวัชนะ อ่าไม่ใช่โทษที อาอาวัชนะใช่ภวังคฐานเท่ากันกับปฏิสนธิ แล้วก็จุติจิตส่วนอาวัชนะใช้สองสองดวง ปัญจวิญญาณฐานนี้จะใช้จิตทั้งหมดอยู่สิบดวงด้วยกัน คือจักขุวิญญาณจิตสองโสตวิญญาณจิตสองคานะวิญญาณจิตสองชิวหาวิญญาณจิตสองกายวิญญาณจิตสองนั่นเองนะรวมแล้วเรียกชื่อนี้ว่าปัญจวิญญาณจิตสิบ นะซึ่งต่างกันกับจิตสิบสี่ จิตสิบสี่นี้ใช้อย่างละสองแต่พอฐานใช้ทั้งหมดสิบเลยเอามารวมกันเพราะมันเกิดได้ที่ที่เดียวกัน สามปฏิชนะจิตฐานใช้เท่ากันกับ สามปฏิชนะจิต สันติรณฐานใช้เท่ากันกับสันติรณจิต โวทัพนะก็เช่นเดียวกันส่วนที่เหลือใช้จิตจำนวนเท่ากันหมดเลยในจิตสิบสี่ นะฐาน อ่าเรามาดูส่วนต่อไปในส่วนของฐานพิสดารยี่สิบห้าเลยนะ ภาพที่จะแสดงฐานพิสดารยี่สิบห้า ยี่สิบห้าฐานนะเขาเรียกว่าฐานพิสดารยี่สิบห้าฐาน ฐานพิสดาร ยี่สิบห้า นะฐานพิสดารยี่สิบห้า สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของฐานพิสดารยี่สิบห้าหนึ่งเขาใช้สำนวนอะไรได้บ้าง หนึ่งเขาจะใช้สำนวนคำว่าวาระ ใช้คำว่าวาระ วาระที่จะใช้นี่ในฐานพิสดารยี่สิบห้าใช้สอง สอง สามฐานสามวาระด้วยกัน คือวิถีใดก็ตามที่มีที่สุดแห่งตถารมณะเขาจะใช้คำว่าตถารมณะวาระ สังเกตให้ดีถ้าอย่างนี้เขาจะเรียกคำว่าตถารมณะวาระอย่างนี้เขาเรียกว่าตถารมณะวาระจะมีคำว่าวาระก็คือตถารมณะวาระ แล้วอีกวาระหนึ่งสังเกตได้ก็คือเห็นโดยความเป็นชาวนะ นะชาวนะอะไรก็ตามเราจะเห็นได้ว่าที่ลงท้ายด้วยชาวนะก็ใช้คำว่าชาวนะวาระคือวิถีจิตที่สิ้น สิ้นสุดที่ไหน ที่จิตอะไรคือตถารมณจิตก็ใช้คำว่าตถารมณวาระ สิ้นสุดที่ชาวนะก็ใช้คำว่าชาวนะวาระถ้าสิ้นสุดที่โวทัพนะก็เรียกว่าโวทัพนะวาระ ฉะนั้นเราจะเห็นคำว่าวาระในวิถีจิตนี้ถึงสามวาระด้วยกันคือตถารมณวาระชาวนะวาระและก็โวทัพนะวาระ ทีนี้วิถีนี้ ในวิถีที่เป็นตถารมณวาระ จะมีเกิดขึ้นได้ สองวิถีใหญ่ๆด้วยกันคือในทางปัญจทวารวิถี จะมีคำว่าตถารมณวาระ นี่คือเป็นภาพที่เป็นภาพของแถวนี้ทั้งแถวเลยเป็นของปัญจทวารวิถี แปลว่ามีตถารมณวาระ ในปัญจทวารวิถีนั่นเอง นะในปัญจทวารวิถีนั่นเองเป็นตถารมณะในมโนได้ไหมได้นี่คือภาพอีกภาพหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่ภวังตีนะทะแล้วก็มโนเลยตามลูกศรมานี้เป็นมโนข้ามปัญจทวิสัมอาสันตีวะ ไม่มีขึ้นมาสู่ที่ชาวนะเลยก็หมายความว่าเขียนตีภวังตีนะทะแล้วก็มโนเขียนมโนแล้วก็มาเขียนชาวนะเลย นะนั่นก่อนที่กล่าวมานั่นคือภาพมโนทวิถีลงท้ายไว้ที่ตถารมณวาระฉะนั้นตถารมณวาระนี้จะมีทั้งในปัญจทวารวิถีก็มี ในมโนทวารวิถีก็มีเห็นไหมนี่เรารู้แล้วว่าแม้แต่ในปัญจก็มีนะตถารมณวาระ ในมโน ก็มีตถารมณะได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเราไปดูชาวนะวาระบ้าง ชาวนะวาระนี้ก็มีทั้งที่เป็น ในปัญจทวารวิถี ภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในปัญจทวารวิถีก็คือแถวแรกเลย แต่ลงท้ายที่ชาวนะวาระ ภาพนี้เป็นภาพวิถีในปัญจทวารวิถี เราสังเกตตรงไหนที่เป็นปัญจทวารวิถีให้โยมสังเกตดูที่ปอปาทวิ สันสันติโวทนี่แหละปรากฏเรียกได้รู้เลยรู้ได้เลยว่าในปัญจทวารวิถี จำไว้เลย ที่ถ้าเรารู้ว่าจักขุโสตคานะวิถีคานะ จักขุโสตคานะชิวหากายะให้ดูตรงไหนให้ดูตรงทวิสิบนี้ เราจะรู้ได้ว่าเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายให้ดูตรงนี้ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นจักขุแปลว่าวิถีนี้เป็น จักขุทวารวิถีแต่ถ้าเห็นทวิสิบแปลว่าปัญจทวารวิถีนะเข้าใจนะถ้าเป็นโสตะก็ใส่โสตะลงไป ส่วนที่เป็นมโนเป็นชวนะวาระมีไหมมีก็เขียนไปเลยภวังตีตีจะมีสองขณะหรือสามขณะ สามขณะก็ได้สองขณะก็ได้ แล้วก็นะทะแล้วก็เขียนมโนเลยมโนแล้วก็มาที่ชาวนะอีกเจ็ดขณะ ลงท้ายสุดวิถีและขึ้นสู่ด้วยความเป็นภวังค์ เรียกว่าชาวนะวาระในปัญจทวารวิถีคือแถวแรก ในมโนทวารวิถีก็คือมาที่โมมะแล้วก็ชาวนะเลยนี่ว่าในมโนทวารวิถีฉะนั้นชาวนะวาระมีทั้งในปัญจทวารวิถีมโนทวารวิถี นะตัวนี้เสร็จไปต่อไปไปดูวาระสุดท้ายคือโวทัพนะวาระ โวทัพนะวาระเราจะเห็นวิถีที่สิ้นสุดที่โวทวาระถ้าเราเห็นโวทัพนะจะไม่มีในมโนทวารวิถีเด็ดขาด จะต้องมีในปัญจทวารวิถีเท่านั้นจำไว้เลย นะจะต้องมีเฉพาะในปัญจทวารวิถีเท่านั้นเลยบังคับไปเลย ฉะนั้นเราเห็นเนี่ย ถ้าโวทเมื่อไหร่ปุ๊บ ต้องเป็นปัญจทวารวิถี เราจักขุได้ไหมได้แต่เราต้องเห็นตรงนี้เปลี่ยนเป็นจักขุโสตะคานะชิวหากายะตรงนี้ นะฉะนั้นสรุปตรงนี้ได้เฉพาะในทางปัญจทวารวิถี ส่วนต่อไปเราไปดูในส่วนของการตาย เรียกว่าจุติจิต นะจุติจิตเป็นวิถีที่ตายแล้ว วิถีสุดท้ายของสัตว์โลกทั้งหลายที่จะต้องตายก็คือเราจะดูตรงไหนวิถีจิตนี้เกิดขึ้นทางการตายนี้เกิดขึ้นทางจักขุก็ได้ โสตะก็ได้ นะจักขุโสตะก็ได้เราเห็นได้ว่าจักขุโสตะคานะชิวหากายะแต่ลงท้ายที่ตถา เห็นไหมลงท้ายที่ตาเหมือนกันเลยกับวิถีนี้ ตถาเพียงแต่วิถีนี้ จะมีจุติเกิดต่อเท่านั้นเอง นะวิถีนี้ยกวิถีนี้ลงมา เราเขียนเพียงแค่จุติเพิ่มเข้าไป แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็ไม่แตกต่างมีปัญจได้ก็ต้องมีมโนได้ที่เป็นตถารมณวาระในขณะที่จุติจิต ส่วนตรงนี้ก็ยกวิถีนี้ลงมาเหมือนเดิม เห็นไหมยกวิถีนี้ลงมาเพียงแต่เราเติมอะไรเข้าไปจุติจิตเท่านั้นเอง ไม่ได้แตกต่างกันเลย ฉะนั้นการตายมีทั้งแต่ในปัญจทวารถีที่เป็นวัฒนะไม่มี มีเฉพาะแค่ตถากับ ชาวนะ สรุปแล้วเอาแค่สองวิถีลงมาต่อเท่านั้นเองต่อด้วยที่แค่จุติจิตเท่านั้นเอง นะเข้าใจนะตรงนี้นะ สรุปแล้วถ้าเราเห็น วิถีที่ชื่อว่ามีคำว่าจุติ ปฏิสนธิเราจะเห็นเลยว่าในวิถีนั้นต้องเป็นวิถีที่ชื่อว่ามรณา
สันนะ
สันนวิถีคือวิถีตายนั่นเอง มรณาสันนวิถี แต่ถ้าเห็นพวกปอปาปัญจทวารวิถีแล้วก็ ทวิจักขุโสตะหรือสัมปติ สันติวัฒนะเราจะเห็นคำว่าอะไรใน
ปัญจ
ปัญจทวารวิถีทันทีเลยจำไว้เลยนะนี่คือจุดหลักๆนะรู้แล้วนะว่าวาระมีสามวาระถ้าเห็นคำว่าปัญจทวิสิบสัมปติชนะสันติวัฒนะต้องมีคำว่าในปัญจทวารวิถีเข้ามานะถ้าวิถีที่เกิดติดต่อกัน
จะทวารวิถี
พอวิถีที่อยู่ติดต่อกันเลยด้วยเนี่ย จะต้องกลับมีวิถีอื่นๆเกิดเกิดติดต่อกันด้วยต้องบอกเขาด้วยว่ามันเกิดติดต่อกันกับวิถีอื่นๆ ถ้าวิถีนี้มันอยู่ สมมติว่าภวังค์นี้ กับตรงนี้มันอยู่ระหว่างสองวิถีนี้ต้องบอกเขาด้วยว่า เกิดติดต่อกับวิถีนี้ซึ่งเป็นวิถีอื่นๆนั่นเอง เห็นไหมใช่เปล่า ถ้าวิถีเนี้ย สมมติว่าภวังค์เนี้ย มันอยู่ระหว่างสองวิถีนี้ใช่ไหม เนี่ยสองวิถีนี้เราจะต้องบอกว่าไอ้ตถาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนก่อน บอกความเป็นไปของตถาให้ก่อน ว่าตถานี่มันมาจากตรงไหน แล้วสองเนี้ยแล้วก็มาพูดถึงตัวที่อยู่ระหว่างนี้ มันอยู่ที่ไหนต้องบอกทั้งสองส่วนเดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่ง นะเอาละเรามาดูในส่วนของ อันแรกเลยเรียกว่า ปฏิสนธิฐานใช่ไหม สนธิฐาน เราหาแล้วในฐานพิดานปฏิสนธิฐานมีกี่ฐาน มีหนึ่งฐาน คือว่าเรามาดูว่าในปฏิสนธิฐานมีหนึ่งฐานมันอยู่ระหว่างอะไรกับอะไรล่ะ ดูซิปฏิสนธิเห็นไหม
ระหว่าง จุติ
อ่านี่คือปฏิสนธิใช่ไหมอยู่ระหว่าง
จุติ
จุติ
จุติจิตกับ
จิต ภวังค์
ภวัง
ภวังคจิตนี้บอกแล้วว่าปฏิสนธิจิตนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนมันมีทั้งทางมโนและทางปัญจะ เราไม่ต้องไปบอกว่าเป็นมโนหรือปัญจะเพราะมันมาในทั้งคู่ไม่ต้องบอก ให้รู้ได้ว่ามีเฉพาะในวิถีอะไร มีเฉพาะใน มรณาสันนวิถีเลย
มรณาสนวิถี
บอกแค่นี้พอ ฉะนั้น ก็บอกว่าละวาง ระหว่างอะไร จุ
จิ
จุติจิต
จุติ
ติจิต
กับ
จิต
กับ
ภวังคจิต
ภวังคจิต
อ่าพระ วังค
จิต
จิต
ในมรณา
ในวิถีอะไรล่ะเราก็ต้องบอกว่าในวิถีอะไร
มรณาสน
อ่า
นา
วิถี
มร
วะ
ณาสันนะ
เข้าใจแล้ว
วิ
วิถี
ในมรณาสันนวิถีนี่เองจบแล้ว ในฐานพิสดาร มีแค่นั้นเองให้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ระหว่างกับตรงนี้กับตรงนี้นะมันจึงจะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมเนี่ย แล้ววิถีนี้บอกแล้วว่าถ้ามีคำว่าจุติจิตต้องบอกว่าใน
มรณา
วรณาสันนวิถีมันเกิดขึ้นทั้งที่เป็นตถารมณวาระก็ได้ทางมโนก็ได้ปัญจก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องบอกว่าในปัญจ ในมโนตถาอะไรไม่ต้องบอกนะเพราะว่ามันเกิดได้หมดเลย นะเกิดได้หมดเลยฉะนั้นเราไม่ต้องบอกเขาเท่านั้นเอง นะสรุปต่อไปไปดูในส่วนของ อะไรฐานต่อไปเรียกว่าภวังคฐาน
ภวังคฐาน
ภวังคฐานนี่มีทั้งหมดอยู่กี่ฐานเราหาแล้ว
อาจารย์บอกว่ามีหก
หกค่ะ
หกฐาน หกฐานนี่คือเราไปดูว่ามันจะอยู่ระหว่างอะไรบ้าง อ่าเรามาดูก่อนเราจะหาก่อนว่ามันอยู่ระหว่างอะไรภวังค์ภวังค์ดูตั้งแต่วิถีจิตแรก ไม่ว่ามันจะมีกี่ดวงก็ช่างมันภวังค์ แต่ขอให้ที่สุดภวังค์นี้จะมีอยู่สี่ลักษณะด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่ามูลภวังค์คือใช้สัญลักษณ์พอสมเพาแทน สองอตีตะภวังค์ใช้ต่อเต่าสระอีเป็นตัวคำว่าอตีตะแปลว่าอดีตนั่นแหละอตีตะภวังค์ สามภวังคจารณะคจารณะก็คือใช้นหนูแทน สี่ภวังคุปเฉทะใช้ทอทหารแทน สี่อย่างนี้สี่ชื่อนี้ก็คือภวังค์นั่นเอง นะฉะนั้นเราก็ดูแถวแรก ว่าภวังค์มันอยู่ระหว่างอะไรกับอะไร เอาดูซิภวังค์มันอยู่ระหว่างอะไรกับอะไร
ปฏิสนธิจิต
ป
อ่าอยู่ระหว่างปฏิสนธิจิตที่ภวังค์ใช่หมดไหมเนี่ย
ปฏิสนธิจิต
ใช่
ใช่ค่ะ
ณท่าที่ใช้ภวังค์ไหมใช่แล้วมันอยู่นี่อะไร
ใช่ มโนมโน
มโนมโนใช้จิตที่ทำหน้าที่จิตสิบสี่นี้
ภวังค์
ทำหน้าที่อะไรมโน
โนอา
มโนทำหน้าที่
ทำหน้าที่อาวัชนะ
อาวัชนะ
ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้อยู่ระหว่างอะไร ปฏิสนธิจิต
ปฏิสนธิจิต
กับ
อา
อาวัชนะ
อา วัชนะ
ที่ไอ้ปฏิสนธินี่มันอยู่ตรงมันมาเป็นมาอย่างไร นะดูนะปฏิสนธินี่เป็นไปมาอย่างไรต้องบอกเขาว่าไอ้ตัวนี้มันมาจากไหน มันมาอย่างไรกับไอ้ตัวนี้มาอย่างไรฉะนั้นเรามาดูว่า ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนะจิต มันมาจากไหนปฏิสนธิอ่ะ นะที่เกิดติด ที่เกิดต่อจาก อะไรวิถีที่เกิดต่อจากอะไรเนี่ย
มรณาสันวิถี
อ่าที่เกิดต่อจากอะไรเนี่ย
มรณา
จุติ
มรณาสันนวิถีวิถีบอกวิถีเลยที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถีจบตรงนี้นี่มันมาจากนี้ไอ้ตัวนี้มันคือมันมาจากต่อตรงนี้
มรณา มรณาสันวิถี
มันเกิดต่อจากตรงนี้ไอ้ตัวนี้ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ล่ะ บอกเขาสิไอ้ตัวนี้บอกเขาสิ ต้องบอกเขา โจรตรงนี้ก็คือโจร ถึง อะไรนี่วิถีจิตที่อะไร
พระ
อ่าจนถึงภว
ภวนิกันตะโลภะชวนะ
นิกันตะโลภะชวนะวิถีนี่เอง เห็นไหมเนี่ยมันเกิดเกิดขึ้น ระหว่างปฏิสนธิ ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถีจนถึง
มรณาสันวิถี ภวะ
ภภวนิ
อ่าจนถึงอะไรภวนิกัน
ภวะนิกัน
กัน
ตะโลภะชาวนะวิถีนี่ก็คือตัวนี้เองนี่จนถึงตัวนี้เองเข้าใจความหมายว่าที่เขาขยายมา
ตะโลภะชวนะ
นะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าที่เกิดต่อจากขยายตรงนี้ที่เกิดต่อจากที่เกิดต่อจากมรณาสนวิถีเรื่อยๆจนถึง ตัวนี้ตัวนี้ถึงอะไรล่ะก็คือตัวนี้ชื่อว่า
ภวะ ภวะ
ภวะนิกันตะโลภะชวนะวิถี
ภวะนิกันตะโรภะชวนะวิถี เข้าใจอย่างที่มาที่ไปพอจะจับจุดได้ไหม
พอละ
ว่ามันมาจากตรงไหน ต่อไปไปดูฐานต่อไป ฐานต่อไปชื่อว่า ดูสิดูวิถีที่สองเลยวิถีที่สองให้ดูวิถีที่สองนี้ ให้ดูวิถีที่สอง นะวิถีที่สองว่า วิถีที่สองนี้มันเกิดจากอะไร นะดูวิถีที่สองว่า ดูที่ภวังค์อยู่ตรงไหน ภวังค์ไหม ดูภวังค์
ภวังค์ภวังค์
มันอยู่ระหว่างอะไร
ตะถา
ตถา ไล่ลงมานี่ภวังค์ไหม
อารัมมณจิต
ภวังค์
ภวะ
ภวังค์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 
ภวัง
สองตัวนี้ ทำหน้าที่อะไร ถ้าอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่อะไร
อาวัชนะ
อาวัชนะ
อาวัชนะ แต่ไม่ว่ามันจะอยู่ในทางปัญจทวารก็คือตรงนี้มันก็ทำหน้าที่อาวัชนะถ้าอยู่ในมโนมันก็ทำหน้าที่อาวัชนะเช่นเดียวกัน ฉะนั้นมันอยู่ระหว่างตถากับ
อา
อา ก็คืออาวัชนะ ทีนี้เขาก็ต้องบอกเขาสิ ไอ้คำว่าตถาเนี่ยมันมายังไง
วิธี
อ่ามันต้องมาวิธีและนี่มันอยู่วิธีเดียวกันไหมเนี่ยตถาอย่างหนึ่งนี่อยู่วิธีอื่นไหม อาวัชนะนี้วิธีเดียวกันกับตถาไหม
คนละวิถี
คนละวิธี เป็นวิธีอื่นๆที่เกิดติดต่อกันกับวิธีนี้ใช่เปล่าแปลว่าภวังค์มันอยู่ระหว่างสองวิถีด้วยกัน เขาก็ขยายก่อนว่า ระหว่างตถารมณะ จิตกับอาวัชนะจิต ไรวาระต้องบอกวาระเขาสิเพราะตอนนี้เขาที่อะไรวาระ ที่เป็น อะไร
ตถา
ที่เป็นอะไร ที่เป็น
ตถา
ตะ
ตถารมณะ
รัมมณะ
รมณ
วาระ
วาระวิถี
วิถี ที่เกิดอันนี้ที่เป็นตถารมณะวาระนี่ตรงนี้บอกก่อน นะที่เป็น อ่าที่เป็นไม่ใช่ที่ใน ไม่ใช่สำนวนนี้
ระหว่างต
ระหว่างนะระหว่างตถารมณะ
วัง
จิต
จิต
กับ
กับวิถีจิตอื่นๆเนี่ยกับวิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน นะเกิดติดต่อกับวิถีนี้นั่นเองฉะนั้น ระหว่างนะทำไมนะ ระหว่างตถารมณะจิตกับอาวัชนะจิต นะในระหว่างตถารมณะวาระ กับวิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน เข้าใจความหมายไหม วิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกันเขาพุ่งหมายเอาตรงนี้ ในตถารมณวาระมุ่งหมายเอาตัวนี้ เห็นไหมเขาจะบอกว่า ระหว่าง
ระหว่าง
ระหว่างตถารมณจิตกับ
ทารมณจิตกับอาวัชนะจิตในระหว่างต
อาวัชนะจิต ในระหว่าง ตารมณ
ทารมณวาระวิถี
วาระ วิถีกับวิถีจิตอื่
กับวิถีอื นๆ
นๆที่เกิดติดต่อกันเห็นไหมเกิดติดต่อกัน
ที่เกิดติดต่อกัน
เข้าใจสำนวน เข้าใจยังนี่ ในระหว่างตถารมณวาระขยายตัวนี้ นะในระหว่างตถารมณจิต กับขยายตัวนี้กับนี่ขยายตัวนี้มาว่ากับวิถีจิตเนี่ย อื่นๆที่เกิดติดต่อกันเห็นไหมเกิดติดต่อกันเห็นไหม เข้าใจยังอย่างนี้ สำนวนต่อไป เราก็มาดูนี่แถวที่สองเลย อะไรเนี่ยภวังค์ไหมภวังค์อยู่ระหว่างอะไรนี่
วัง ชวนะ
ระหว่าง
ชวนะ
ชาวนะ กับ ไล่ลงมาเลย ทำหน้าที่อะไรอาวัชนะ
อาวัชนะ
นะฉะนั้นตรงนี้ ระหว่าง ชาวนะ จิต
กับ
กับอาวัชนะจิต
ในระหว่าง
ในระหว่างอะไรวะละในระหว่างชาวนะ
ชวนะ ชวนะวาระ
วาระ กับ วิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน
ต่อกัน
เห็นไหมมันก็ติดต่อกันไปเรื่อย หาต่อไปมีไหม มีนี่หามาเลย ภวังค์นี้อยู่ระหว่างอะไรกับอะไร
โวทัพนะ
อ่าโวท
ทัพนะจิต
กับ กับอะไร
อา